More ก็คือมากขึ้น loop ก็คือการหมุนเวียนหรือหมุนวน คือการเวียนใช้มากขึ้น ก็ตรงกับแนวคิดของ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน เราอยากทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเกิดขึ้นจริง
ใน 3 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือเรามีการใช้ผ้าเหลือประมาณ 30 ตัน เทียบเท่ากับการไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย 420 ตัน เรามองว่าสิ่งที่เราทำเป็นธุรกิจกำลังที่จะเปลี่ยนให้สังคมเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบเราเนี่ยดีขึ้นไปด้วย
เชื่อไหมคะว่ากว่าจะได้เสื้อยืด1ตัวต้องใช้น้ำในการผลิตมากถึง 2,700 ลิตร เป็นปริมาณน้ำที่เพียงพอที่คนคนหนึ่งจะดื่มได้นานถึง 2 ปีครึ่ง และ10%ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันเป็นสาเหตุของโลกร้อน ยังมาจากการผลิตเสื้อผ้าและรองเท้า มากกว่าของเที่ยวบินระหว่างประเทศและการขนส่งทางทะเลรวมกันเสียอีก น่าเศร้าที่แต่ละปียังมีเสื้อผ้าสิ่งทอจำนวนมหาศาลต้องกลายเป็นขยะจบลงที่หลุมฝังกลบและสามารถปล่อยสารเคมีจากเส้นใยออกมาปนเปื้อนในดิน ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากอุตสาหกรรมสิ่งทอและแฟชั่น เป็นแรงบันดาลใจของ moreloop สตาร์ทอัพสัญชาติไทยซึ่งตั้งต้นด้วย pain และ passion ที่อยากกำจัดผ้าเหลือจากการตัดเย็บของโรงงาน หวังลดขยะและรอยเท้าคาร์บอนที่เกิดจากกระบวนการผลิตผ้า โดยการทำแพลตฟอร์มรวบรวมผ้าส่วนเกินคุณภาพดีจากโรงงานเพื่อขายต่อ หวังเป็นธุรกิจที่ช่วยเปลี่ยนแปลงสังคม
ของแอมเองก็รับฝั่งคำแรกมาเต็มๆก็คือฝั่ง pain เพราะว่าเราbackground เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของโรงงานผลิตตัดเย็บเสื้อผ้าส่งออกนะคะสำเร็จรูป ทีนี้ในการทำส่งออกอะค่ะทุกๆล็อตเราจะต้องมีการออเดอร์หรือว่าสั่งซื้อวัตถุดิบหลายๆ ครั้งเราจะต้องสั่งซื้อแบบเผื่อสูญเสียหรือแม้กระทั่งไปเจอขั้นต่ำในการผลิต ดังนั้นในแต่ละออเดอร์เมื่อเราผลิตจบ บางทีมันก็จะมีผ้าเหลือ ซึ่งผ้าส่วนเกินเนี้ยไม่ใช่ผ้าที่มันมีตำหนิหรือว่าเสีย มันแค่เป็นการเหลือจากระบบอุตสาหกรรมเท่านั้นเอง พอเราเห็นพวกนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ เราจะทำยังไงกับพวกเขาเหล่านั้นดี เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ แล้วก็เรารู้ว่าในระบบอุตสาหกรรมอะแน่นอนไม่ใช่แค่เฉพาะเราหรอกที่มีปัญหา เราคิดว่าโรงงานอื่นๆ ก็ต้องมีปัญหาผ้าเหลือหรือว่าสินค้าคงคลังอยู่ เราก็เลยแบบเป็น pain point ใหญ่ๆ ที่เราเห็นมาตลอด แล้วก็อยากจะหาวิธีจัดการหรือว่าแก้ไขมัน
สิ่งที่เราสนใจเนี่ยก็คือประเด็นเกี่ยวกับขยะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยรู้ว่าขยะพลาสติกเนี่ยมันไม่ย่อยสลายนะ มันอยู่กับเราแบบ 500 ปี จากวันนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่านั่นเป็นอะไรที่ติดใจเรามาตลอด จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยขยะเนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นวิกฤตมากๆ จนกระทั่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเต็มไปหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันขยะเนี่ยก็เป็นโอกาสด้วยเหมือนกัน เราจะทำยังไงให้ทุกคนมามีมุมมองเหมือนกับเรา ว่าของเหลือเนี่ยมันไม่ใช่ของเหลือมันของเหลือมันจะเหลือหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมอง ทีนี้ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นที่ที่ทุกคนสามารถเข้ามาดูของเหล่านี้ได้ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเอาวัสดุที่เป็นของเหลือๆเนี่ยเอาขึ้นมานะครับโดยเฉพาะของที่เหลือติดค้างอยู่ตามโรงงาน งั้นเราเริ่มจากของเหลือเหล่านี้ไหม พวก dead stock อะไรทั้งหลายที่ติดค้างตามโรงงานจากหลายอุตสาหกรรมเอาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้ทุกคนมาเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่ขยะนะ นี่มันเป็นทรัพยากรครั้งใหญ่ที่เราสามารถมาร่วมกันใช้ได้ ลดการผลิตซ้ำผลิตใหม่ ก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะไปอุตสาหกรรมไหนดี ก็มีน้องแอมโทรมาหาผม แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่พลมีผ้าเหลืออยู่ในโรงงาน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละเขาทำโรงงานตัดเย็บ เราก็คิดถึงแต่แบบเศษเล็กๆของผ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาดูในโรงงานปุ๊บเนี่ยเราเพิ่งรู้เหมือนกันว่านอกจากเศษเล็กๆเนี่ยเขามีเศษใหญ่ ๆ ด้วย ที่ต้องเป็นผ้าสั่งเกิน พอเราเห็นปุ๊บเรารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เราจะลองเอาผ้าเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ทำซ้ำได้พอสตาร์ทอัพมันต้องทำซ้ำได้ใช่ไหมครับมันต้องแก้pain point หลายๆคนมาพร้อมกัน ทุกโรงงานเป็นแบบนี้หมด เพราะฉะนั้นเราสามารถเป็นตลาดใหญ่สำหรับผ้าส่วนเกินเหล่านี้ได้ไหมอันนี้คือที่เราถาม แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้เป็นธุรกิจได้นะครับ แล้วก็ขยายได้เนี่ยเราน่าจะสามารถกระจายมุมมองหรือการมองขยะ เปลี่ยนไป ซึ่งการมองขยะที่เปลี่ยนไปเนี่ยผมมองว่าเป็นทางแก้ปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทาง
moreloop มีช่องทางการทำรายได้ 3 ทางด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือเป็นตลาดออนไลน์สำหรับการซื้อผ้าส่วนเกินจากโรงงานเครือข่ายกว่า 70 แห่งที่รวบรวมไว้บนแพลตฟอร์ม 2 คือผลิตสินค้าที่ทำจากผ้าเหลือให้กับองค์กรต่างๆ ตามออเดอร์ และ 3 คือการขายสินค้าสำเร็จรูปในแบรนด์ของตัวเอง เช่นเสื้อยืดหน้ากากผ้าที่ทำมาจากผ้าเหลือเช่นกัน แล้วก็มีการร่วมมือกับดีไซเนอร์อื่นๆด้วย ซึ่งเขาบอกว่าธุรกิจนี้ให้ผลลัพธ์เชิงบวกต่อสังคม ทั้งลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตผ้าใหม่ ลดขยะไปจนถึงช่วยลดต้นทุนให้กับดีไซเนอร์หน้าใหม่ ที่ไม่ต้องเจอกับข้อจำกัดเรื่องการสั่งผ้าขั้นต่ำ และยังเป็นการสร้างนวัตกรรมที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วย
More ก็คือมากขึ้น loop ก็คือการหมุนเวียนหรือหมุนวน คือการเวียนใช้มากขึ้น ก็ตรงกับแนวคิดของ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งของเราเองก็มีสโลแกนหรือว่า motto ประจำองค์กรอยู่เหมือนกัน ว่าเราอะอยากทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนอะเกิดขึ้นจริง
ใน 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรามีการใช้ผ้าเหลือนะครับประมาณ 30 ตัน เทียบเท่ากับการไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย 420 ตัน ซึ่งเทียบเท่าก็เป็นการขับรถเนี่ยประมาณ 4 ล้านกิโลเมตร หรือว่า 100 รอบโลก โดยทางอ้อมเนี่ยจากผ้าทั้งหมดที่เราทำไป 30 ตันเนี่ยเราผลิตสินค้ามากกว่าแสนชิ้นแล้วแปลว่ามีคน 100,000 คนที่รู้จักเรื่อง moreloop รู้จักมากขึ้นเรื่อง Carbon Emission รู้จักเรื่อง Circular Economy มากขึ้น รู้จักว่าการคิดแบบนี้เป็นธุรกิจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า Impact ของ mindset ที่เปลี่ยนไป จากการทำให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้น พวกนี้ถือว่าเป็นทางอ้อมที่เราอยากเห็น คือคำว่านวัตกรรมคือการเหมือนกับการเปลี่ยนมุมมองอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ การเปลี่ยน process อะไรบางอย่าง ทีนี้เราคิดว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน ก็คือว่าเราเนี่ยทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ในทางอ้อมเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนสังคมให้มีมุมมองที่ต่างไป เพราะฉะนั้นการที่เรามีมนุษย์อีก 100,000 คนที่เราเปลี่ยนมุมมองแล้วเนี่ยที่เขากำลังจะมีการมีผลกระทบกับสังคมทั้งหมดเนี่ยที่เปลี่ยนไปเนี่ยครับอันเนี้ยเรามองว่าสิ่งที่เราทำเป็นธุรกิจกำลังที่จะเปลี่ยนให้สังคมเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบเราเนี่ยดีขึ้นไปด้วย ในขณะเดียวกันกลไกของเราเนี่ยเป็นในเชิงธุรกิจใช่ไหมครับสำคัญเลยก็คือว่านวัตกรรมเนี่ยต้องขยายได้ใหญ่กว่านี้ การเป็นธุรกิจหมายถึงว่าพอเรามีกำไรปุ๊บกำไรเนี่ยกลับไปสู่พวกเราเพื่อลงทุนเพิ่มให้ตรงนี้ใหญ่ขึ้นจากแสนคนที่เปลี่ยนไปผมอยากเห็นเป็น1 ล้านคน เราอยากเห็นคน10 ล้านคนที่มีมุมมองที่แตกต่างออกไปแบบนี้